เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Yuki Kiyoshi อีกตามเคยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม State of Decay นั่นเอง เย้ กระโดดไปทีนะฮะ แล้วทำไมมันมืดอย่างนี้ เข้ามาก็มืดเลยอย่างนั้นเหรอ มืดหรือเช้าวะทุกคน ในวันนี้นะครับ ผมจะทำการหาสิ่งที่เรียกว่าอาวุธปืนเพิ่มเติมนะฮะ ตอนนี้เรามีแค่ปืนสั้นกระบอกเดียวนะครับ แล้วก็มีกระสุนไหมอ้าวกดผิด กด E นะฮะ กระสุนเรามี โอ้โห ใช้จุดสองสองเองเหรอ จุดสองสองนี่คือแบบโคตรเบา เดี๋ยวเราต้องไปหาเพิ่มสินะ โอเค เขาบอกว่าเจฟเห็น screamer นะฮะ เราไปกระทืบมันดีกว่า
Okay.
ได้เลยดิ แล้วทำไมต้องเป็นกูล่ะเพื่อน
That place is seriously full of zombies.
มันมีซอมบี้เต็มเลยเหรอ ไหนอะ โอ้โห เยอะจริงว่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ไปปรับเมาส์มาครับ โอ้แต่เยอะจริง เอาไปหนึ่งนัด
It's worse than I thought.
มีคนได้ยิน
This place has a full-blown infestation.
นี่อ่ะ มาดิ ผมแย่ ผมแม่น
We let that sit,
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ตัวนู้น
it'll just keep getting worse.
เฮ้ยอย่าพึ่ง นี่ไง
We can all sleep a little easier tonight.
นี่ นี่ เออ มาเด้จุดสองสองก็ใช้ได้ ฮ่าฮ่ากด M เพื่อ mark จุด mark ไปไหนล่ะ ตรงนี้อีกเหรอ โอ้โหอย่างไกล เดี๋ยวต้องไปเอารถไปทุกคน เออ มาดิ ใครมาเคาะอะไรป้องแป้งป้องแป้ง นี่ไง ยิงทะลุกระจกไปที ที่นี่คือที่ไหน gas station อ๋อ โอ้โอ้กระตุก frame rate ร่วงโหลด map มีใครอยู่ข้างในไหมส่งเสียงไหมครับผมยิง อุ๊ย เฮ้ย นี่มัน สปอยเลอร์อะ สปอยเลอร์คืออะไรวะ นี่ไง ตุย มันคือซอมบี้ระเบิดนะทุกคน เดี๋ยวใครมาแห่อยู่ข้างหลัง จ้า เออ เรียบร้อย ปืนทำเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวซอมบี้จะมาเพิ่ม ไม่กลัวครับผม หยอกหยอกหยอก แล้วทำไมเมื่อไรจะหายเนี่ย ควัน เนี่ยน่ะ
Nothing moving around here but the living.
ผมเคลมได้ไหมอ่ะ นี่ไง claim outpost แต่ถ้าเคลมมัน มันจะดูแลยากเปล่าวะ ผมต้องคิดดีๆว่าผมจะ claim outpost อะไรบ้างนะฮะ สิ่งสำคัญของเราในตอนนี้ก็จะมีในเรื่อง ของยา
Really what I was hoping for.
Okay.
เฮ้ย กระเป๋าแปดอัน ไปเลย มีแค่นี้เองเหรอ น้อง ผมว่านี่แหละ ใช่ มันต้องมีถังน้ำมันให้ผม ผมเชื่อว่ะ ผมเชื่อ มั่น
Like they say,
นี่ไง
fortune favors the bold.
ได้แล้วสองอัน แบกกลับบ้านเลยครับผม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วอือเดี๋ยวๆแวะแป๊บหนึ่ง
I barely lift this.
เอ้ยน้ำมันเพิ่ม thank you แล้วทำไมรถกูสภาพนี้วะเนี่ย What มังงับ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  โอเค โอ้โห สภาพ ใครมาทำรถกูวะเนี่ย พร้อมละ เดี๋ยวเราไป outpost เลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา mark ก่อน mark กล่อง ปิดประตูด้วยครับ อือ เอ้ยยา นี่
This claiming territory plan is kind of, um, aggressive, isn't it?
What ยา ยา
That's what it takes out here.
ยา
Wake up and smell the roses, pal.
นี่เหยียบแม่งเลย
Not everybody from the army made it out alive.
โว้มันเริ่มเยอะ ขึ้นมาทุกทีแล้ว
We've got zombie soldiers here.
เดี๋ยวเดี๋ยว
They got helmets on? Don't bother wasting bullets on headshots.
โอเค เราต้องลงจากรถครับ
You gotta go hand to hand.
Great.
มันมีหมวก ไอ้หมอนี่ เฮ้ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ มา กูไม่ไหวละ มึงอยากได้ใช่ไหม อืม มาดิเออเออเออ มาสู้ ผมสู้ เออ เหนื่อยกู ชีวิต นี่ไง
Yo, that military site ain't gonna clear itself, you know.
อืม อืมอืม ไม่ได้ครับ มันมีเกาะ
Yeah, I'm working on it.
เอาไอ้ตัวไม่มีเกาะ นี่ไง แล้วแกน่ะเป็นตัวกับฉัน เออ เดี๋ยวอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลย เออ ตายซะ เฮ้ย เกือบตุย
Running real low there.
ใช้ bandage แป๊บ โว้ว ตรงนี้ของเยอะแฮะ
All right, I've cleared this location.
Get that outpost up and running.
เอาละ ฉันเคลียร์
I want everybody to know this is our territory.
พื้นที่ตรงนี้ แล้ว Get outpost อ่ะ มันให้เรายึด outpost นี้นะครับ เฮ้ย นี่มันอะไรอะ hammer อ่ะ มาดิ ผมใช้เลยปะล่ะ นี่แหละ ผมชอบ ชอบค้อนมากกว่าดาบ เน้น เราเน้นแบบทำให้ล้มนะทุกคน
Okay.
Shower โอเค shovel shovel shower นั่นมันฝักบัว Claim the outpost เรียบร้อย confirm ครับผม
Okay, the outpost is ready.
มา outpost พร้อมแล้ว
Sweet. That'll give us a nice supply of ammo.
มับ เฮ้ย หมวก
Now it's time to expand our claim to keep anybody from giving a shit.
ชิ้นส่วน โอ้โห เราใส่ล็อกเกอร์ตรงนี้ได้ด้วย แล้วอันนี้ใส่ได้ปะ ไม่ได้ฮะ นี่ใส่ได้ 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 โอเค ลองฟาด นี่ นี่มันคอนปอน มาดิ ซ้อมซ้อมซ้อม เฮ้ย มีเป้าหมายละ ฉันน่ะได้ยินเจ้า เจ้ากำลังยืนสูดอากาศอยู่อย่างนั้นเหรอ มาทางนี้ นี่ไง เออ อ้าวล้ม เอาสองทีตายเลยเหรอ อุ้ยแรงมาก ทำไปเล่นไป โอ๊ย เดี๋ยว เอาของเก็บก่อน หนัก มา ฉันมาละ ไหน แกน่ะ ได้ตายไปแล้วยังไงล่ะ นี่ไง กีฬาตีกอล์ฟ กีฬาตีกอล์ฟ มีแห่อยู่แถวๆนี้ เราจะเสียเวลากับตรงนี้ไม่ได้ เออ เอา อือหือหือ มาเด ตีวืดไปที Contact with other survivor ก็คือ หา survivor คนอื่น นี่คืออะไรอะ Trader อะ Bounty Broker อ่ะ Trader นั่นแหละครับ ไหนดูซิ Find people อ่ะ เราจะ find survivor เพิ่ม
Hello. We're a community of survivors looking to make peaceful contact.
Anybody here bro?
If you're listening out there, please reply.
ถ้ามีใครได้ยินอ่ะ ได้โปรดตอบผมด้วย นะ
It's a relief to hear another voice. We're in a bit of a bind and could use some help.
ดีใจที่ ได้ยินเอ่อวิทยุจากที่อื่นนะ
Can you come by?
ฮะ
I know they're strangers, but I think we should offer our help.
อ๋อ ต้องการความช่วยเหลือ ฉันรู้นะว่าคุณคือคนแปลกหน้า แต่ว่าฉันต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอ ไม่ช่วยได้ไหม หยอกหยอกหยอก มามามาเดี๋ยวไปช่วยกันดะ ไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวนี่ โอ้โห ซุ้มตาแดง
The air feels thick.
นี่ไงซุ้มตาแดง ซุ้มตาแดง
There's gotta be a plague heart nearby.
ผมพูด ภาษาอีสาน
Probably lots of plague zombies, too.
เหนือมากเลย ทั้งที่เป็นคนอี ทั้งที่เป็นคนอีสานนะทุกคน เอาละ ผมจะเปิดไฟไว้อย่างนี้ ผมมา แล้วทุกคน
Sounds like somebody's in trouble.
Don't let that one hit you. It's infected.
หลบไป หลบไป เวละ ผมยิงไม่ได้ทุกคน ผมยิงไม่ได้ มาละ ไปซะ มีคนกำลังโดดเข้ามา อย่า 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 อย่าล่ำ เดี๋ยว มันกำลังจะปีนเข้ามา เพื่อน มุมไหน นี่ไง มันมาแล้ว เออ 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 สุดยอด เก่งมาก
I'm sorry to ask a favor so we'd really appreciate that.
มาไม่เป็นไร ผมช่วยเอง
Later.
มีคนเดินมาซ้ายมือ
Our neighbors are just about out of food.
อยู่ไหนวะ
We're not exactly flush with it,
เหมือนเรา เหมือนเขาต้องการอาหารเหรอ
but we can't just leave them stranded.
เดี๋ยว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 
I bet we could find some if we go out scavenging.
นี่ไง ดีนะ รีเฟกเราไว้อยู่ และมีอีกตัวหนึ่งครับ อยู่หลังตู้ ยิงไม่โดน โอเค โดนละ ไหนอะ ให้ไปที่ใดกัน ที่นี่อย่างนั้นหรือ ไกลเปล่าวะ ถ้าไม่ไกลผมจะวิ่งไป ผมแม่งไกลอยู่อะ ไป รถไปก็ได้
Plague zombies in all directions.
ร้อยเมตรนี่ไกลมากเลยนะทุกคนสำหรับโลกซอมบี้
Better be careful.
โอเค ผมมาละ เข้าทางประตูหลังได้เปล่าเนาะมีนะมีนะทุกคน
Not alone here.
ไม่ได้อยู่ตัวเดียวสินะ ตีกอล์ฟตีกอล์ฟตี กอล์ฟตีกอล์ฟ
Stake a claim on this place. Pronto.
เรียบร้อย search สินะ ที่นี่เป็น outpost ร้านอาหารสินะเนี่ย ตอนนี้เรามี outpost ที่เป็นกระสุนปืนนะทุกคน กับ outpost ที่ ที่เป็นบ้านเรา มีกระสุนปืนตรงนี้นะ military นี่ไง military station ก็คือเป็นด่าน ด่านนะ ด่านของทหารครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ จุดติดเชื้ออย่างนั้นจุดแพร่เชื้อเนี่ยไม่ได้จุดติดเชื้อ เดี๋ยวผมได้อาวุธปืนก่อน ผมจะไปกระทืบมัน และเจ้าพวกตาแดงอะหลบไป ทางที่ดีคือทางตรง Yo I be back อืออือนี่แหละวิธีเคลียร์มอนของผม มันช่างง่ายดายแถมได้ของด้วย อันนี้เราไว้ทำยาได้ครับ เก็บมากล่อง มันคือชิ้นส่วนตัวอย่างนะฮะ มันคืออะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ผลิก พลัก sample คือคือชิ้นชิ้นตัวอย่างนั่นแหละครับ ชิ้นเนื้อตัวอย่าง สวัสดี
If we can't find more food, thanks. You really came through for us.
I guess we owe you one.
Yep
You're welcome.
You're welcome ไม่เป็นไรครับผม กลับบ้านกัง ผมกลับบ้านก่อนอันดับแรก ดูแลตัวเองด้วยนะพวก เจอกัน See ya โอ้
Hello, neighbor. By now I expect you've seen the plague heart growing nearby.
สวัสดีเพื่อนบ้านนะ
I don't know whether it attracts plague Zeds or makes them, but they're everywhere.
ต้องการชิ้น ตัวอย่างเหรอ เอ้า กูเพิ่งถึงบ้าน
So be very careful in that area, okay?
โอเคโอเค
She's right about that plague heart being dangerous. If we're gonna face it, we'll need strong allies by our side.
โอ้โหยอ๋อไม่ใช่ชิ้น ตัวอย่าง
I agree that allies are good.
เราต้องทำลายฐาน แพร่เชื้อนะฮะ
They might have stuff to trade that we can use in a fight.
ได้ดิ นั่นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉัน เอ้า
Honestly, I think we have the resources to do this ourselves.
สิ่งที่ฉันกดผิด
We can build whatever we need, rather than relying on people we barely know.
So supply drop อ่า unlimited supply drop อืม melee weapon
We don't know for sure if plague Zeds are created by the heart or just attracted to it.
อยากได้ทั้งสอง อันเลยอะ เอานี้ก่อนแล้วกัน ผมต้องการ airdrop ก่อน ครับ
But if we leave this one alone,
นี่ไงใกล้ๆเอง
it's only a matter of time before one of us catches blood plague.
ได้เลยไม่ได้ฟังเลยทุกคนแป๊บนึงนะ
Yeah, we have some experience with blood plague already.
โอเค ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับชิ้นตัวอย่างแล้วแหละ กับไอ้พวก
I feel like passing out.
ตาแดงด้วย
Okay.
นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวนี่มัน เอ เอ สิบสอง ลูกซองเหรอ เก็บกล่อง อันนี้ จี สามหก ป่ะเนี่ย Assault Evo สาม
Better not have to run carrying all this.
ปืนกลเบา ครับ ตัวตีตัวตี ได้แล้ว โซเดสกา อ่า multiplayer คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นชวนเพื่อนจอยครับ และ Unlimited
Any chance of a resupply out here?
Melee โคตรไกล
By our word.
มีคนอยู่ซ้ายมือ ใช้ว่ะ มีคนอยู่ซ้ายมือ <laughs> โอ้ย คลิปนี้เป็นไรเนี่ย พูดผิดพูดถูก โอ้โห เยอะมาก จะกลับไงไหววะเนี่ย เฮ้ยผมชอบอันนี้อะ ตะบอง ตะบอง ใช้กล่อง นี่เรา drop ทิ้งดีกว่า
แล้วก็เก็บกระบองไป ผมนี้ไปขายได้ทุกคน เวลละนี่เราใส่ก่อน อันนี้อีกอันหนึ่งปั๊บ อันนี้เลือดเราไม่เต็มโซเด็กนะใช้ก่อนโอเค อืม
ไม่เป็นไร เอามาแค่นี้ก่อน แล้วผมปิดไฟทำไมวะ ดูนะ นี่กระบองท้าวเวสสุวรรณว่ะ มาแล้วว่ะ ถ้าได้มาเดส เอาโหลดผีโหลดผี
Did everyone behave while I was gone?
You keeping busy?
อ่า มาละ โอเค เก็บไว้ก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งใช้เลย เงินเรา เอ้ย ลูกกระสุนเราไม่ค่อยมีครับ แต่เรามีสิ่งที่เรียกว่า การแยกกระสุน เอา เอา ได้อะไรบ้างอ่ะ จุดสองสองเหรอ ได้เลย โอเค เหลือไว้สักห้าอันแล้วกันครับ เราแตกไว้ เอาละ เราได้จุดสองสองมาเยอะพอสมควร และอื่นๆ อีกมากมาย โอเค หน้าที่ของเรา อุ้ย มี screamer ตรงนี้ด้วยแฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ตัวละครตัวนี้พักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาเพื่อนเราไปดีกว่า โอเค
Okay.
พักตรงไหนนะ อ่า ตรงนี้มีที่นอน อ้าว แล้วแม่งนอนกันหมดเลย แล้วกูจะนอนยังไงน่ะ
Nice to see you're still kicking.
Exit
Good to see you.
Twist this
I think you'd better handle things for a bit.
ขอโทษทีนะเพื่อน ให้ฉันพักบ้าง มา อันนี้คือเพื่อนเราที่โดนกัดนะครับ แต่เราเล่นตัวนี้ อาวุธเรากากจุง ส่วนนั้นเราเอากระบอง ผมใช้แต่กระบองนี่แหละ ผมชอบ และส่วนปืนนั้น จะใช้เป็นดีๆไปเลย เฮ้ย หรือว่าเป็น เก้ามม ดีวะ เก้ามม กระสุนเยอะ เอา เก้ามม แล้วกัน แล้วก็กระสุนนะครับ โอเค ตัวแต่นี้ และผมอยากรู้ว่าเราสามารถทำ เอิ่ม อันนี้อะไรอะ pipe bomb เหรอ อุ้ยไม่เอา <laughs> ยังไม่อยากทำ อันนี้คืออะไร อ๋อ ไม่ใช่ scrap ห้า เหล็กหก pipe bomb
Explosives we wanted are all ready.
อ๋อ เรา ต้องทำ pipe bomb เพื่อที่จะไประเบิดฝั่งนู้นหรือเปล่าล่ะเนี่ย
That plague heart is royally fucked.
ผมจำได้ว่ามัน เราจะหาจากการย่อยพวกนี้ได้ เอาพวกนี้ไปย่อยครับ เออ มันย่อยยังไงนะ C คือ repair T คือ ตัว T เหรอ อ๋อ นี่ไง ตัว T เราทำไปสักกี่ลูกดี เก้าลูกแล้วกัน โอเค Let's move on โอเค เป็นกระบองนะ เอาละ เราเริ่มภารกิจกันได้ แต่ตรงนี้มอนจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมต้องเตรียมกระสุนอีกว่ะ ห้าจุดห้าหก กับ เก้ามม โอเค ได้กระสุนที่เราต้องการอยู่ครับ เพราะเราใช้ เก้ามม ห้าจุดห้าหก เราเอาเก็บนะ มา
Hello. I hope the Plague Zeds haven't given you too much trouble.
ยับ คนนี้ เฮ้ย คนนี้ไม่ได้ คนนี้เก่งในเรื่องของเสาไฟฟ้า
Hey, neighbor,
ถ้าตายขึ้น มาเนี่ย
I just finished making a batch of explosives.
ตุย
Plenty of bang for the buck.
คนนี้ mechanic อ่ะ แม่งเป็นคนที่กูต้องการสองคนเลย เพราะฉะนั้น
Yeah, well, good luck.
ให้คนนี้ไปเหรอ ผมต้องปกป้อง เขาดีๆครับไม่งั้นเขาตาย
I expect we both... I was hoping you'd ask.
ไป Let's move
Thanks. Just remember, I'm the one calling the shots.
เฟดเหรอ
You know, these explosives would be just the thing.
เฟดเอาระเบิดเพิ่มเหรอ ผมมีแล้วอะดิ
You know, these explosives would be just the thing for killing that plague heart.
Thanks, buddy.
ไปบอมมาเพิ่มก็ได้
These look sweet.
มา พวกมันรังควานเราใช่ไหม เพราะฉะนั้น นี่ โอ้ย <laughs> คาแต่โฟกัสไอ้ซอมบี้ฮะ ชนกำแพง แมงเอ่ย ไม่นะ แกจะต้องโดนฉันกระทืบยังไง ล่ะ
We're getting close. You can tell by the red haze.
โอ้
And the plague Zeds, of course.
โหเลยอะ
Yeah, right.
เอาละ เราต้องลงกันตรงนี้ ผมจะทำการปล่อยเพื่อนโดน กระทืบ
Okay, time to get her done.
อืม เออ ล่ำมาหน่อยเพื่อน อืม ตาย เอาละ เราค่อยๆ โอ้โห ตรงไหนวะ ห้องนี้เหรอ โอ้โห นี่สินะ ว้าวมาก เพราะฉะนั้น
Fire in the hole!
That do you?
โอ้ยโดนตัวเองเวละ โยน
Out of that.
โยน
I'm sorry, are you hurting? Well, have some more.
อือนี่แหละ แตกไหม
I'm running ragged here. Can you help me? I don't think I can get home on my own.
ฮะ เรียบร้อยชโย
Whatever you say.
<laughs> โคตรง่ายนี่แหละ เอาหูลูกซองอย่างนั้นเหรอ thank you อันนี้เอา อันนี้ อันนี้ใส่เลยก็ได้ เดี๋ยวนี้
ไปอันนี้คืออะไรอ่ะ Blade Sword โอเค
โอเค ของดีอยู่นะ ให้อภัย ให้อภัย <laughs> ผมนี่แบบเดือดเดือดดันดาน นี่แหละวิธีเคลียร์มอนที่ง่ายที่สุดสำหรับผม ระเบิด โอเค เรียบร้อย บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ซอยไหน เลี้ยวขวา โอเค Hey guys ฉันพาเพื่อนนายมาส่งแล้ว พาเพื่อนคุณมา เอออย่าวิ่ง
Solid work.
แน่นอน มาแล้ว ผมอยากได้สองคนนี้ไปอยู่ที่
By taking out that plague heart, you really showed us what you're made of.
บ้านจังเลย ไปไหนอีก
All right, lead the way.
I'm right behind you.
คืออะไร Return to home with อ่ะ มาดิ จะบอกนะขอเข้าตี้เราอ่ะ ผมไม่ได้อ่านเนี่ยเมื่อกี้นะ <laughs> ถ้าขอเข้าตี้เราก็เลิศเลยนะ ถึงแล้ว อ่ะ เก็บของก่อน
The best way to build trust is to join our communities completely. You folks could just move in here with us.
อ้าว
That sounds a bit hasty to me.
ชวนแล้วครับ ชวน
What if we just stayed friendly trading partners instead?
ชวน อยู่กับเราละ
Take a breath, people. How about we ask these nice folks what they want?
โอเค
I'm serious about that offer to join you here.
Recruit เลยเหรอ
Good call.
มา เล ย
I think this will work out well. It looks like you're a bit short on bunks, though.
ฮ่าฮ่า ผมต้องการคนเพิ่ม
It's really no big deal.
อ่าฮะอันนี้คืออะไร อ๋อ ทำ Watch Tower ไว้ด้วยครับ
Let's be honest. Zombies are just the background noise of the apocalypse. Let me be our warlord.
โอเค ต้องทำ Watch Tower จริงๆหรอ ทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันแบบมีประโยชน์กว่า Watch Tower อันนี้ Work Workshop ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้แบบ มีไฟใช้ ไฟฟ้าใช้ ก็น่าสน สนามยิงปืนเหรอ ที่นอนเพิ่ม อืม ที่นอนเราลบสองอยู่อะตอนเนี้ย ผมว่าผมต้องเปลี่ยน outpost ว่ะ
Okay.
จริงๆนะทุกคน แต่ว่าเอาไว้ part หน้าละกันนะครับ ก็เล่นมานานแล้วนะฮะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะทุกคน ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ เจอหลายช็อตที่ว้าวๆอยู่เหมือนกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน มันมีความหมายกับผมมากนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ See you again next time ครับ บ๊ายบาย สวัสดียินดีต้อนรับเจ๊ ทำงานด้วยล่ะ นายก็ด้วยนะ อ้าว อันนี้คนนี้อยู่แล้ว นายด้วยนะ ใช่ ฉันหมายถึงนายนั่นแหละ โอเคนะ ตามนี้